สวัสดีวันศุกร์ครับ เย้
ดีเจมะตูมไลฟ์ชี้แจงครั้งแรกรับผิดการ์ดตก จัดงานวันเกิดพร้อมอัปเดตอาการติดเชื้อโควิด -19 มัมลาโคนิกรับคบหนุ่มรุ่นน้องอายุน้อยกว่า มั่นใจอีกฝ่ายไม่ได้มาหลอก ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เช้านี้นะคะเอ็มอู๋มาแล้วค่ะ อยู่กับพวกเรานะคะในรายการ
ฮะ
Pop News Daily ค่ะ
อันดับแรกเนี่ยต้องขออนุญาตแก้ข่าวนิดนึง
ค่ะ
เมื่อวานนี้ด้วยความที่เราเองก็แสบตา ทีมงานที่เขาพิมพ์แป้นพิมพ์เนี่ยอาจจะแสบตานาฬิกาของคุณแจ๊สชวนชื่นที่คุณแจงแจงจิตเนี่ยภรรยาเขาซื้อให้เป็นของขวัญวาเลนไทน์ไงคือเมื่อวานนี้เราบอกราคาไปที่
อืม ค่ะ อืม
14 ล้านใช่ไหม
อืม
แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ย มันไม่ถึง 8 หลักนะฮะแต่ว่าราคาเนี่ยมันจะประมาณ
ค่ะ
800,000 แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันมีนาฬิกาหน้าตาเหมือนกัน
มันใกล้เคียงกันมากๆเลย
ใช่ เพราะว่านาฬิกาโรเล็กซ์เนี่ยคือบางทีใน detail ความแตกต่างบางอย่าง สมมุติว่าตัวเรือนเป็นสแตนเลสกับตัวเรือนเป็นทองคำขาวเนี่ยราคานี่ต่างกันเหมือนกันนะครับ
เพชร แล้วของเขามีเพชรล้อมรอบก็อาจจะมี่การเข้าใจกันผิดด้วยนี่ทางเราต้องขอโทษด้วยนะคะ
ใช กลัวสรรพากรนี่เข้าไปตรวจสอบไม่ใช่อะไร
ใช่เดี๋ยวต้องรอเอ็มว่าตอนนี้พี่แจงก็อาจจะรอแบบให้ข้อมูลที่ถูกต้องอยู่นั่นเองค่ะ
ครับผมก็เชื่อว่านี่คือการซื้อให้เพราะว่านี่คือการลงทุนนะฮะเพราะว่าอย่างบางรุ่นอันนี้ยกตัวอย่างเพิ่มเติมอย่างเดอะฮักเนี่ยเมื่อประมาณ
ใช่ค่ะ
5 ปีที่แล้วราคามันอาจจะ 3-4 แสน แต่ว่าล่าสุดนี้ทันทีที่โรเล็กเขาประกาศเลิกผลิตราคาดีดขึ้นไป 6 แสนพี่ยังเห็นมาแล้ว
ถูกต้อง
นะฮะ
ไปกันต่อดีกว่านะคะสำหรับเรื่องในวงการบันเทิงของเรานะคะดีเจมะตูมดีกว่าเอ็มเชื่อว่าหลายคนตามข่าวเขาอยู่คือพี่มะตูมเนี่ยติดเชื้อเมื่อวันที่ 20 มกราคมเราได้ทราบกันดีก็อัปเดตกันมาหลายรอบเพราะว่าเจอทัวร์ลงนะเจอดราม่าเมื่อวานก็เป็นหนึ่งครั้งเลยที่พี่มะตูมบอกว่าก็คงเครียดมากๆอยู่โรงพยาบาลก็คือรักษาตัวอยู่สำหรับโควิด
ครับ โอ้ ครับ
-19 นั่นเองนะคะออกมาอัปเดตกันค่ะดีเจมะตูมบอกว่าตอนนี้ยังตรวจพบซากเชื้อโควิดอยู่นะคะแต่ไม่มีอาการแทรกซ้อนและปอดยังใช้งานได้ปกติค่ะซึ่งเจ้าตัวขอรอดูอาการต่อที่โรงพยาบาลนะคะเพื่อความปลอดภัยนั่นเองมาพูดถึงดราม่ากันสักหน่อยละกัน
ครับ
โดยดีเจมะตูมนะคะบอกว่ามีเพื่อนไปพื้นที่เสี่ยงมาจริงตามเป็นข่าวค่ะและคาดว่ามีการเกิดการแพร่เชื้อในห้องสวีทที่ตนเองและเพื่อนๆอยู่ยืนยันนะคะว่านี่เลยรูปนี้ร้านอาหารเขาบอกว่าไม่มีการเสิร์ฟแอลกอฮอล์แน่นอนแก้วสีฟ้าเมื่อกี้เนี่ยที่เราเห็นกันนี่ดูผิวไม่รู้ว่าน้ำ
แก้วที่ข้างในมันเป็นสีส้มๆใช่ไหม
มีส้มมีฟ้าผลไม้
เขาบอก orange juice
แต่ สีส้มสีฟ้ามันผลไม้ชนิดไหน
ม็อกเทลหรือเปล่าน้องเอ็ม
อ๋อม็อกเทลอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ปิดตามเวลาที่รัฐบาลกำหนดด้วยคือ
ม็อกเทลม็อกเทล ครับ
3 ทุ่มนั่นเองแต่ยอมรับค่ะว่ามีการต่อกันในห้องพักและเป็นห้องสวีท3ห้องและมีการดื่มแอลกอฮอล์จริงนะคะเพราะเป็นของขวัญที่เพื่อนๆนำมาให้ ซึ่งในปีนี้ค่ะของขวัญที่ได้จะมีเค้กวันเกิดดอกไม้และแอลกอฮอล์ซึ่งในกรณีค่ะดีเจมะตูมนะคะยอมรับผิดเพียงผู้เดียวและหากถูกดำเนินคดีนะคะก็ยินยอมให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย
เขาก็ปลอดภัยแล้วด้วยตอนนี้เขาจะกำลังจะดีขึ้น
ทั้งนี้ค่ะดีเจมะตูมนะคะขอโทษที่สร้างความเดือดร้อนให้คนที่เกี่ยวข้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ย เหตุเกิดการแพร่ระบาดทั้งหมด
และละอายกับพฤติกรรมและการกักตัวที่หละหลวมของตัวเองนะคะต่อบุคคลทั่วไปที่ป้องกันตัวเองอย่างดีด้วยค่ะ
มันเริ่มจากงานวันเกิดตูมในวันที่ 9 มกราคมครับผม อันนี้คือเพราะว่ามันมีการ แนะก็พร่เชื้อกันจริง
ชี้แจงในหลาย ๆ ประเด็นรวมทั้งยังมีเรื่องของการจ้างนายแบบมาเขาก็บอกว่าไม่ได้มีการจ้างนะฮะ
ใช่ค่ะ
เรื่องของการหมู่กันเขาก็บอกไม่มียาเสพติดก็ไม่มีนะครับ
แต่เมื่อวานชาวเน็ตหลายคนก็บอกว่างงคือด้วยความที่ฟังไงพี่ต้นหอมก็มาคอมเมนต์เหมือนกันว่าถ้าจะงงก็ช่วยตั้งใจฟังสิอะไรประมาณแบบนี้นั่นเอง
ครับผมแต่หลายคนก็เข้าไปให้กำลังใจหมายถึงว่าก็ขอให้คุณมะตูมเนี่ยเขาหายไวๆแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องของบทกฎหมายถ้ามันผิดจริงๆก็คงจะต้องเป็นไปตามนั้นนะฮะ
หายโควิด ค่ะ ถูกต้องเรื่องราวดราม่าก็ผ่านไปแล้วกันเนาะไปต่อที่พี่มัมลอคนอีกดีกว่าโอ้โหแค่เราเห็นนะเราก็ดีใจแทนเขาแล้วนะกระชุ่มกระชวยเหมือนกันเพราะตอนนี้นะคะเห็นว่ากำลังปลูกต้นรักอยู่กับนักร้องไม่ใช่สิรุ่นน้อง
ครับ กระชุ่มกระชวยแทน ฮะ รุ่นน้อง
นะคะที่เป็นเด็กกว่าแล้วก็มั่นใจด้วยว่าไม่โดนหลอกนั่นเองนะคะก็เขาบอกว่าเป็นรุ่นน้องที่อายุน้อยกว่าครึ่งหนึ่งหุยแสดงว่า
รอบหนึ่ง
หลายปีเหมือนกันนะใช่ไหมประมาณ
ฮะ
3-4 เดือนนะคะถ้าใครอยากจะเห็นรูปวันนี้นี่รายการเราเอามาให้ได้ดูกันแต่ถ้าอยากเห็นเต็มๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้ใน IG นั่นเองนะคะทุกวันนี้พี่มัมบอกว่าพยายามทำบุญและใส่บาตรอยู่ตลอดค่ะพร้อมภาวนาขอให้คนที่คบด้วยเป็นคนดีและทำดีต่อตัวเธอเองด้วยนะคะเพราะที่ผ่านมาก็เจ็บหนักเหมือนกันโดนหลอกนะคะแล้วก็เคยติดการพนันจนเกือบหมดตัวด้วยค่ะ
ต้องไปหาดูใน IG นะคะเพราะว่า ถ่ายกันไว้หลายคนมากเวลาไปเที่ยวไหนก็ต้องมีเพื่อนไปด้วยแล้วก็ถ่ายกับเพื่อนหลายคนมากก็ ให้ พี่ๆน้องๆก็ ลองดูกันเองนะคะก็เดี๋ยว ไปเห็นใน IG หรือใน Facebook ถ้าเห็นพี่ถ่ายกับเด็กๆก็ กี่ปีเหรอน่าจะครึ่งครึ่งของอายุพี่อะค่ะกระชุ่มกระชวยนี่มันก็กระชุ่มกระชวยนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องธรรมดาของคนที่มีคนมาดูแล คำถามนี้เป็นคำถามที่ดีมากนะคะเพราะว่าโดนหลอกมาตลอดแต่ว่า ถ้าเกิดเราคิดจะมีความรักอีกสักครั้งหนึ่งอ่ะเราก็รู้แล้วว่ารู้วิธีแล้วว่ารักอย่างไร
เนาะก็ครึ่งหนึ่งแสดงว่าเอมเนี่ยก็15 16ได้อยู่
เหรอเราจะเดินตามรอยพี่มัมแบบนี้เลยเหรอ
<laughs> ก็เห็นพี่มัมคบเด็กแล้วมีความสุขไง ใช่ไหมก็ลองดู
ใช่นะฮะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีผลนะเพราะว่าเด็กเนี่ยเขาจะมีความสดใสทำให้คนที่คบอยู่ด้วยเนี่ยเขาก็จะทันเด็กอะไรแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นลองดูนะครับ
ใช่ไหม กระชุ่มกระชวย ค่ะคุณอู๋
15 16 17เอ๊ะอันนี้มันจะติดคุก
ติดคุกหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ระวังนะ อ่ะชวนดูกันด้วยนะครับสำหรับซีรีส์อินเดียนะฮะครั้งแรกที่
ค่ะ
PPTV HD ของเรานะครับกับมหาภรตะเลยนะฮะวันนี้เสนอเป็นวันแรกนะครับ มหากาลีเทวีพิทักษ์โลกนั่นเองนะครับก็บอกเมื่อความโกรธจะทำลายทุกขีดจำกัด
อืม
ข้ามผ่านความลังเลและความกลัวในโลกล่าเปลี่ยนเทวีปารวตีเนี่ยเขาเป็นคนที่อ่อนโยนไงเดิมทีนะฮะอะไรทำให้กลายมาเป็นพระแม่กาลีผู้ดุร้ายแล้วก็แสดงแสนยานุภาพนะครับก็ติดตามได้นะฮะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยนะครับ 9:50 น.ไปจนถึง 11 โมงนะฮะหรือบางทีอาจจะ 9:45 ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเฝ้าหน้าจอของเราให้ดีรับรองว่าสนุกเข้มข้นแน่นอน
ถูกต้องส่วนคืนนี้นะคะ สองทุ่ม 45 พลาดไม่ได้เลยนี่กิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้านของเรานั่นเองนะคะคู่จิ้นในตำนานค่ะปากกิ๊กและพี่ดูสัญญานะคะคว้า2ศิลปินอย่างพี่มอสปฏิภาณแล้วก็พี่อ้อมสุนิสานั่นเองนะคะมาโชว์เพลงฮิตที่ใครหลายคนน่าจะคิดถึงค่ะนอกจากนั้นยังเป็นการประกวดเงาเสียงของพี่มอสด้วยนะคะผู้เข้าแข่งขันเห็นว่ามีทั้ง2ยุคเลยมีทั้งยุคต้นฉบับค่ะแล้วก็ยุควัยเพียง17ปีนั่นเองโอ้โหความสนุกสนานน่าจะมีสุดๆแน่นอนนะคะยังไงก็อย่าลืมติดตามนะคะ
โอ้โห เกิดทันเลย
สองทุ่ม 45 ทางช่องของเราค่ะ
โอ้เพลงตัวปลอมนี่ต้องมานะผลงานของพี่อ้อมนะอ่ะวันนี้ครบถ้วนนะฮะสำหรับ
มา
Pop News Daily ของเรานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันในช่วงบ่ายกับ
ค่ะ
Pop News วันนี้เอ็มอูไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ